ปุ๋ยมันแพงมากแพงเป็น2เท่าเลยนะครับกระสอบพันกว่าบาทนะครับปีนี้ผมก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่าข้อดีของแหนแดงนี่นะเพิ่มไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนหรือในปุ๋ยเคมีก็เป็น N เนาะ เป็น N ประมาณ 30% เลยนะครับให้โปรตีให้ไนโตรเจนเยอะมากเลยนะครับเขาขึ้นเต็มเนาะเขาจะปกพื้นผิวน้ำหญ้าพวกนี้นะ แน่นอนแหละมันก็จะขึ้นมาน้อยลงเราอาจจะใช้เวลาในการถอนหญ้าน้อยลงเพื่อนสงสัยกันมานานนะครับว่าแหนแดงทำไม มันเป็นสีเขียวนะครับจริงๆแหนแดงนะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเขาแก่ไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของการแก่นะครับ นี่ก็เป็นนาของผมเองนะครับไม่ใช่ของผมหรอกครับของแม่ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าไม่ปรับเปลี่ยน ลดต้นทุนกันนะครับอีกหน่อยก็จะเป็น ของธกส.อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับยาวไปนู่นสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมยะองค์ทองเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อคืนนะครับฝนก็ตกหนักมากเลยครับเช้าวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเดินดูนากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นนาของผมเองนะครับไม่ใช่ของผมหรอกครับของแม่ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าไม่ปรับเปลี่ยน ลดต้นทุนกันนะครับอีกหน่อยก็จะเป็น ของธกส.อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับยาวไปนู่นสุดลาดยางถนนดำนะครับเป็นนาของผมเนาะแล้วฝั่งนี้ก็เป็น ตรงคันนานะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับเป็นข้าวหวานนะครับ ข้าวหวาน จริงๆเดินดูนะครับผมก็เดินผ่านทุกวันแล้วครับเพราะว่านาอยู่ข้างบ้านนี่ครับนี่บ้านผมอยู่นี่นะครับผม ก็เดินแต่วันนี้ ฝนตกหนักนะครับก็เลยมาดูหน่อยว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง นาข้าวนี้ก็จะตั้งท้องแล้วนะครับ ใกล้แล้วเป็นนาหวานนะครับ <coughs> ที่บอกว่าเกษตรกรต้องรู้จักปรับตัวนะครับก็คือปีนี้นะครับ ปีนี้ อย่างที่ทราบกันนะครับ ปุ๋ย มันแพงมากแพงเป็น2เท่าเลยนะครับกระสอบพันกว่าบาทนะครับปีนี้ผมก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่า นี่นะครับ ผมเพิ่งกลับมาอยู่ได้บ้านได้ปี2ปีนะครับก็รู้ถึงปัญหาของที่บ้านนะครับว่าถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวเนาะปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงระบบการทำนานะครับมันก็จะเป็นที่ของธกส.อย่างแน่แท้เลย ปีนี้ผมก็เลย ตอน ทำนานะครับแม่ทำนาผมก็เอาแหนแดงมาลงนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสงสัยกันมานานนะครับ ว่าแหนแดงทำไม มันเป็นสีเขียวนะครับ จริงๆแหนแดงนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเขาแก่ไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะของการแก่นะครับ แล้วที่การที่ผมเอาแหนแดงมาลงนี่นะครับ เพราะว่าจะลดค่าปุ๋ยนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ลองมาเอาแหนแดงมาลงนะครับ ข้อดีของแหนแดงนี่นะครับ ข้อดีของแหนแดง แหนแดงก็จะเป็น พืชน้ำมหัศจรรย์นะครับ เป็นการ แน่ๆเลยก็คือเพิ่มไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจน หรือในปุ๋ยเคมีก็เป็น N เนาะ เป็น N ประมาณ 30% เลยนะครับ ให้โปรตีให้ไนโตรเจนเยอะมากเลยนะครับ ข้อดีก็คือเพิ่มไนโตรเจน เพราะว่า แหนแดงเนี่ยจะช่วยตรึงไนโตรเจนเนาะแล้วที่สำคัญนะครับ มันจะช่วยถ้า มันจะช่วยปกคลุมผิวน้ำอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นเต็มเนาะเขาจะปกคลุมผิวน้ำ เพื่ออะไรครับ เพราะว่า ข้อดีก็คือการที่แหนแดงปกคลุมผิวน้ำอย่างนี้นะครับ มันจะช่วยบังแสงไม่ให้แสงมันลงไปข้างล่าง ซึ่งวัชพืช ต่างๆนะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง วัชพืชก็เป็นพืชชนิดหนึ่งเนาะมันต้องการแสง เพื่อไปปรุงเป็นอาหารนะครับ ปรุงเป็นอาหารเมื่อวัชพืชมันไม่ได้รับแสง มันก็จะ การเจริญเติบโตมันก็น้อยลงนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าหญ้าพวกนี้นะ แน่นอนแหละ มันก็จะขึ้นมาน้อยลง เราอาจจะใช้เวลาในการถอนหญ้าน้อยลงนะครับ มันโดยภาพรวมแล้วผมก็ว่ามันดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ลักษณะข้าวปีนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ทดลองอะไรหรอกครับ ปุ๋ยมันแพง ไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลย แหนแดงก็จะปกคลุมไปหมดเลย แล้วก็ ช่วงเวลาที่เหมาะสม สำหรับการลงแหนแดงนะครับ ก็คือ นาตรงนี้เป็นนาไม่ใช่นาดำนะครับ เป็นนาหวานเนาะ นาหวาน เวลาเราหว่านตอนที่ น้ำมันขลุกขลิกเนาะน้ำมันน้อยๆเวลาน้ำมันมาปุ๊บเราก็เอาแหนแดงลงเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับ แต่ว่าการขยายตัวของแหนแดงเขาดีมาก นะครับ ก็ข้าวที่เห็นก็ เป็นปีแรกนะครับผมว่ามันก็ โอเคนะครับ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เพราะว่า เรา ลดค่าปุ๋ยไปแน่นอนแหละอันดับแรกมันก็คงไม่งาม เพราะว่านาตรงเนี้ย มันโดนใช้ปุ๋ยเคมีตลอดนะครับเราเพิ่งมาปรับเปลี่ยนนะครับเราก็ไม่ได้โลกสวยว่ามันจะดีเท่าปุ๋ยเคมีเลย ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนนะ ในให้เพื่อนๆดูนะครับตรงในส่วนตรงนี้ก็ ถือว่า พอใช้ได้นะครับสำหรับปีแรกแต่ผมคิดว่าการที่เราเอา แหนแดงมาลงอย่างนี้นะครับเวลาที่ เราเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ตามหลักเลยเราเกี่ยวข้าวเสร็จทีนี้ แหนแดงพวกนี้มันก็จะแห้งแล้วก็คุมกระดินไปเลยนะครับคุมกระดินก็เท่ากับเราเพิ่ม อินทรีย์วัตถุให้กับ นานะครับเพราะว่าอินทรีย์วัตถุที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติก็คือพวกฟางพวกใบข้าวเนาะ มันก็หมดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า ฟางเมื่อก่อนที่ดูเหมือนจะไร้ค่าตอนนี้ทุกคน ทุกบ้านจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะครับก็จะเป็น ก็คือง่ายๆหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ทุกคน แทบทุกคนเนาะก็จะเก็บฟางเอาไปไว้ให้วัวให้ควายนะครับเท่ากับการขนย้ายวัตถุอินทรีย์ออกจากทุ่งนา แล้วคำถามก็คือว่า แล้ว ดิน จะได้อินทรีย์วัตถุจากไหน ก็ไม่ได้นะครับก็เลยต้องเป็นการวัฏจักรในการพึ่งพา อาศัยปุ๋ยเคมีต่อไปนะครับ ผมก็ว่าจะใส่ แหนแดงทำนาอย่างเงี้ยนะครับประมาณสัก3 ปีนะครับ ผมว่าดินมันน่าจะดีขึ้นนะครับ ดินน่าจะดีขึ้น นาของผมนี่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็เรียกว่า เป็นมาปฏิวัติที่บ้านนะครับก็คือ ไม่ใส่ยาฆ่าหญ้าไม่ใส่อินทรีย์นะครับปีนี้ถ้า เป็นไปได้นะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตเนาะ ว่าผมเองนะครับ ก็จะมีการเอารั้ว มาลงไว้แล้ว มาปักไว้เพราะว่า ถ้า เป็นการปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับก็คือว่าถ้าราคาข้าวมันไม่ดีทำนาต่อไปมันก็อาจจะมีแต่จนลงจนลงเนาะ แล้วความสามารถในการชำระหนี้ธกส.เองนะครับ ก็ อาจจะเป็นไปไม่ได้ผมก็เลยว่า เอา เสาหลักนะครับ เอาหลักนะครับ มาปักไว้ก่อนเพื่อว่าในหน้าแล้งเนาะหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ อาจจะหาประโยชน์อย่างอื่น จากการทำนา เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินเนาะจะได้สร้างประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นพืชอายุสั้นนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องระหว่างเจนใหม่กับเจนเก่าเนาะเจนเก่าก็เป็นแม่ผมเองนะครับ ก็ยังยึดติดกับการทำนาอยู่ นะครับ ส่วนผมก็ถือว่าเป็นเจนใหม่นะครับ ก็พยายามจะปรับปรุง พื้นที่ให้ใช้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่า ถ้า ราคาข้าวมันไม่ดีขึ้นเนาะ ผมก็จะปรับปรุงไว้เป็น พืชอายุสั้นไม่ก็ปลูกหญ้าแพงกูล่าไปเลยนะครับผม นี่น่าจะเป็นทางรอดของเกษตรกรอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ศึกษาและดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้เองนะครับ ผมก็พยายามศึกษาหาข้อมูลหาวิธีการที่จะเพิ่ม ประโยชน์นะครับ ให้กับพื้นดินที่เรามีอยู่นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะคิดว่าตัวเองไม่มีต้นทุนนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยครับ ผมบอกได้เลยครับการที่เราเป็น ชาวไร่ชาวนาเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ พูดตรงๆคือการที่เราเป็นเด็กบ้านนอกเนี่ย อาจจะดีกว่าหลาย ๆ คนด้วย เพราะว่าจริงๆเราไม่มีต้นทุนนะครับ ปู่ย่าตายายเราได้ทิ้งที่ดินไว้นะครับ มันขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ ว่าเราในเจนของเรานี้ เราจะบริหารจัดการที่ดิน ที่มันเป็นต้นทุนเดียวของเรายังไง นะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็พยายามศึกษานะครับ หาวิธีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ มันจะเป็นทางออกของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศประมาณนี้เนาะกะแนวทางยังไงก็รบกวนให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ถึงว่าการลดต้นทุนการเพิ่มผลผลิต จะเป็นไปได้ไหม หรือเป็นการแค่ความเพ้อฝันนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทุกเรื่องราวของการเกษตร ที่ผมจะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ